โอ้ย
ส้มตำครกละ50 บาทไป
ส้มตำริมน้ำโขง
มาค่ะ
โอ้ยตำปลาเล่าน่าละขายดีมึงเป็นตากินแห้งโอ้นี่เคล็ดลับเล่า
น้ำปลาแดกต้มเองหอมแห้งอ่ะตำข้าวเปียกละลุงเคยกินบ่
อุ้ยดาว ยังไม่เคยกินมีใครเคยกินบ้างครับตำข้าวเปียก
ทุกตำอ่ะ50 บาท
คน50 ซื้ออยู่บ่
เออ
<laughs> คน 50 บาทซื้อบ่แม่วะ
<laughs>
แม่ขายซื้อมืออยู่บ่แม่
จ้า
ขายจังม่วงหัวจังม่วงรันแม่แล้วแต่อารมณ์ <laughs>
แล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแล้วแต่เขาปิดหมองนี้บ่แม่ปกติเขาปิดจักทุ่มหมองนี้
ว่า อ๋อ
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อ๋อ 4 ทุ่ม
อ๋อ
5 ทุ่ม
บ่
บ่ แล้วก็ต้องขายจนแจงเป็นตาขายดีเนาะแม่เนาะ
<laughs> นี่ครับโอ้ยตำปลาเรามินาล่ะขายดีมึงเป็นตากินแห้ง
น้ำลายแตก
เมนูนี่ขายดีสุดเลยป่ะแม่
จ้า
เมนู
เอ
50 บาท้เด็ดบักหลายนึงเดยวนี่
ยนี่ โอ้ทุกคน เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วกันค่อยซื้อไป
แคบหมูน้ำเดิมแม่
จ้า
อุ้ยบรรยากาศโคตรดี
บรรยากาศดีมาก
ใครว่าบรรยากาศดีบวกหนึ่งมาหน่อยนี่อยู่ริมน้ำโขงเลยฝั่งตรงนี้คือสวรรณเขตสปป.ลาวนะครับเนี่ยแล้วดูนี่สะพานข้ามแม่น้ำโขง
สั่งมาเลย2ตำค่ะทุกคนคือแบบราคาไม่แพงนะ
50 บาท
50 บาท
ทั้งร้าน
ทั้งร้านทุกเมนู50 บาทมาซิมตำปลาเมนูที่ขายดีสุดของร้านคุณป้านะคะมาซิมเมืองคอนอยากใส่มือเด้อมันจะได้แบบ
<laughs> ถึงใจ
ถึงพริกถึงขิงค่ะถึงรสชาติของตำบักหุ่ง
งับเขาให้อุ้ยเสียงกรอบมากเลยอันนี้ อุ้ยตำปลาเราเป็นไง
อันนี้ให้ 9.5 สามแห้ง
อุ้ย
ซ้อมเป็นเมนูขายดีของเราอีหลี แบบ
วิวดีมากเลยเนี่ยครับแม่น้ำโขง ตรงนี้เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแห่งที่2น้ำโขงไหลไปโน่นเลยตรงโน้นฝั่งโน้นคือสปป.ลาวนะครับสวรรณเขต
มาเด้อมาสาบบอลแต่กินได้
<laughs>
ก็คือว่าอุ้ยทำไมคุณดาวกินคนเดียวไม่แบ่งคุณลุงพนะ เฮ้ย
คุณลุงได้กินทุกรอบเด้อลุงเด้อ
คุณลุงได้กินทุกรอบนะคะแต่กินจ่าแน่ค่ะ ให้เมียกินก่อนเป็นอย่างกินตำบุฮงต้องซิด
ซิดน้ำมันออกไง
ผู้ใดมักซิดคือข่อยเนี่ยนี่ครั้งแรกของการกินตำข้าวเปียกค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เรามากินอยู่ที่ตลาดริมโขงมุกดาหารนะคะบรรยากาศดีมาก
นี่ฝั่งนี้เป็นสวรรณเขตนะครับสปป.ลาวผู้ใดไปอยู่ฝั่งลาวทักทายเด้อสบายดี
ใช่ ทักทายเด้อสบายดีเด้อมาเด้อกินตำข้าวเปียกน้ำกันเด้อนี่มีลูกชิ้นมีหมูยอนะคะมีเลือดให้พ่อไหมนี่
ถ้าเลือดพ่อก็จะเอาเฮาเด้อ <laughs> กากหมู
เอาเลือดน้ำเธอค่ะเลือดพ่อค่ะกากหมู นี่ เส้นดูเส้นข้าวเปียกเขาจะเป็นเส้นแบบนี้เขาเรื่องเส้นก๋วยจับยวนบ่คล้ายๆกันบ่คะทุกคนคอมเมนต์เนี่ย
คล้ายๆไหม ปกติเราจะกินอะไรนะนี่ใส่ขนมจีนเนาะแต่นี้เขาใส่เส้นข้าวเปียก
ใช่ แมน
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยเส้นข้าวเปียก
มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย
ดูจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะมาเด้อ ขออนุญาตโซ่ยจ้ะ
ดูโหต้องพันใส่มือนะ
แมนกะซิดซิดแน่น้อยๆค่ะกะซิดซิด
<laughs> ทุกคน
นัวแห้ง
เป็นไง
ปลาแดกร้านเรานัวแห้ง
ให้จักคะแนน
เส้นนัวมาก
ให้จักคะแนน
อันนี้ให้9
เฮ้ย
ให้9เลย
นี่
แซ่บเราชอบความนัวของปลาร้าอีหลี การกินตำบักหุ่งนะมันต้องมีความนัวค่ะมันจะแซ่บค่ะ
โซยเข้าไป ใจป่ะ
รสแห้งแซ่บ